เคยสงสัยกันไหมว่า สัตว์ทะเลฉลาดแค่ไหน ผมเองก็สงสัยมาตลอด จนได้ไปดำน้ำดูปลาโลมาฝูงหนึ่ง พวกมันเล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่จังหวะหนึ่งผมเห็นพวกมันสื่อสารกันด้วยเสียงคลิกที่ซับซ้อนมาก ผมเลยคิดว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แค่เล่นแล้ว นี่มันคุยกันอยู่แน่ๆ แล้วก็ปลาหมึกยักษ์ รู้ไหมว่ามันสามารถแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้พอๆกับลิงบางชนิดเลยนะ นักวิทยาศาสตร์เคยทดลองให้ปลาหมึกเปิดฝากล่อง เพื่อเอาอาหารข้างใน มันใช้เวลาแค่ไม่นานก็ทำสำเร็จ แถมยังจำวิธีได้อีกด้วย แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า สัตว์ทะเลหลายชนิดมีความสามารถในการรับรู้ถึงความรู้สึกของกันและกัน หรือที่เรียกว่า empathy ลองนึกภาพปลาวาฬที่คอยประคองวาฬที่บาดเจ็บ หรือโลมาที่ช่วยนำทางโลมาที่ตาบอดสิ มันเหลือเชื่อมากเลยใช่ไหมล่ะ ถึงแม้ว่าเราจะศึกษาพวกมันมานาน แต่ผมเชื่อว่าเรายังเข้าใจความอัจฉริยะของสัตว์ทะเลได้ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ พวกมันอาจจะมีความสามารถที่ซ่อนอยู่อีกมากมาย ที่เรายังไม่รู้ และการเรียนรู้จากพวกมันอาจจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง และโลกใบนี้ได้ดียิ่งขึ้นก็เป็นได้